อ่าดู step ถือป้ายดู step ถือป้าย
เย้
นี่ครับ เราต้องเดินไปตรงนู้นไหมไม่ได้ไม่ได้
ตรงนี้ก็ได้
อ่ะพี่ต้องมีสเต็ปนะ
กูว่ามึงอย่างนี้เขาไม่กล้าเอาหรอกกูว่ากูว่าปล้นมากกว่าว่ะให้ดีแล้วดีแล้ว
ยอดมาก สวัสดีครับตอนนี้มาพบกับช่อง TBJ Official ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไอ้สลัด โอเค วันนี้นะครับเราจะไปกันที่ อำเภอประโคนชัยนะครับ
คนไทย
ในประโคนชัยประโคนชัยไม่รู้ว่าจะไป ไปด้วยเรื่องอะไรเหตุผลอะไร ไปเพื่อ
และไอเนี้ยเพื่อ
อันนี้มันเป็นไมค์ส่วนตัวผมครับ
เขาของเขาเอาเก็บไว้เอาเก็บไว้เอาไว้
ฮัลโหล เอา
ไปขโมยของเขามาอีก
เอาไป
ไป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 
ไปไปที่ประโคนชัยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะทำอะไรไปไปขึ้นรถ
ไป
ไปขึ้นรถ
เดี๋ยวขึ้นรถขึ้นรถก่อน เอาข้างหลังเหรอ
ตรงนู้นข้างหน้านู้นตรงนี้เอาไว้
เอา เอาไปไปไป
อ่ะ อ่าไปเถอะ
ไป ไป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  ขึ้นรถอะ
ครับจะมาอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
เอาวะ
อ่าเมื่อกี้นะครับเรา เราขับรถมา
โอ้โหดูนี่ครับ
เฮ้ยตูดตูดครับตูดโอ้ตูด
โอ้โหเบอร์ทะเบียนด้วยเบอร์ทะเบียน
ไอ้ไอ้ไอ้
เบอร์ทะเบียนเบอร์ทะเบียนด้วย
ไอ้ฝั่งนี้
โอ้ยทำไมน้องเขาขี่อย่างเงี้ยแล้วเขาต้องแอนตูดอย่างเงี้ย ฮะ
เฮ้ย เอาโอเคโอเคโอเคเอาเข้าเรื่องเราเมื่อกี้เราขับรถผ่านมานะครับเห็นอะไรแวบแวบแวบเหมือนแบบแจกฟรีแจกฟรีอยู่ข้างทางยี่เราก็เลยวนรถกลับเลยครับเพราะว่าเรา
โอ้
เราเราเรา
โอ้
โอ้ย
โห
โอ้ย
โอ้
เราชอบเราชอบของฟรีเอาเอาหันเราชอบของฟรีครับก็เลยเมื่อกี้เห็นแวบๆว่ามันมีเห็นอะไรแจกฟรีแจกฟรีแล้วก็เลยเดี๋ยวไปเยี่ยมชมกันซะหน่อย
ไปดูเนาะ
ไปดูไปดู
คือเราจะเห็นน้ำใจของคนไทยเนี่ยในภาวะวิกฤตเนี่ยเราหาได้น้ำใจเนี่ยหาได้ไม่ยากเลยครับเนี่ยตามข้างถนนเนี่ยมีเยอะแยะเลย
อ่า อ่า
เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูจุดที่หนึ่งแล้วกันที่ผมเห็นเมื่อกี้ผ่านๆมาเนาะอันนี้เดี๋ยวเราเข้าไป เราเข้าไปแล้วคือเราจะไปเอา ไปรับแจกเลยหรือเปล่าเนี่ย ไม่ต้องเนาะ
เราเรา
ไปช่วยทำบุญดีกว่าวะ
คือเราเราจะเราจะขนของเขาหมดเลยนะครับ
เอาไป
เฮ้ยอย่างนั้น
เอาเราเอาไปแจกเอาไปแจกต่ออย่างเงี้ย
เอาไปขาย นึกว่าเอาไปขายต่อ
อ๋อเอามาเอามาแล้วเอาไปแจกต่อดีกว่าเนาะ
เออ
เอามาแล้วไปแจกต่อดีกว่าเนาะเดี๋ยวเราไปแจก
คือเขามีเท่าไหร่คือเราเราจะเอากับเขาหมดเลยนะครับเพราะว่าเห็นแจกฟรีเอาหมดเลย
ก็บ้าเอาหมดไปเลยไม่ได้
ไม่ได้ให้เขาแจก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อนะ
เอามาเดี๋ยวเราจะไปประโคนชัยเดี๋ยวเราไปแจกเพราะว่า
น้ำใจคนไทยครับไม่ทิ้งกันครับผม
อันนี้อยู่ในเมืองบุรีรัมย์ไง อันนี้อยู่ในเมืองบุรีรัมย์เดี๋ยวเราจะไปประโคนชัยเราไปทำธุระของเราสักนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวเราเอาตรงเนี้ยเดี๋ยวเราไปเจอตรงนู้นที่โคนชัยเดี๋ยวเราไปแจกต่อเลยเนาะเป็นการทำบุญต่อไปเลยเนาะ
อ่า
อันนี้เรามาเราก็ไม่ได้ว่ายังไม่ได้ขัดสนอะไร
ไม่ไม่ไม่
ยังยังยังมีมาม่ากินอยู่นะในบ้านเราเนาะ
อ่า
ยังมีมาม่ากินอยู่ โอเค
ไป
โอเค ทีนี้เรามาดูครับน้ำใจคนไทยที่หาตามข้างถนนที่ผมบอกเมื่อกี้นี่ดูพี่ครับ พี่ครับสวัสดีครับ
นะครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้พี่เขามีน้ำใจมาก
คนไทยครับน้ำใจคนไทยครับ
อ่า อันนี้คือมีการแจกฟรีนะครับ
ในช่วงวิกฤต
ในช่วงวิกฤตนี้เนาะจาก วิกฤตโควิด สิบเก้า ยังมีพี่
อ่า
พวกนี้
สุดยอดจริงๆ
อย่างนี้แหละครับคือน้ำใจคนไทย
ของแท้ของแท้ครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่อนุสาวรีย์ใกล้ๆอนุสาวรีย์วงเวียนช้างของที่บุรีรัมย์ โอเค อ่าทีนี้มาดูอาหารที่พี่เขาแจกกัน
ไอ้ตะกล้องหลบได้รถส้นขีดแตกอะ
อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่นี่นี่อ่ามาแล้วมาแล้วอ่าแจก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 
อ๋อนี่นะครับผม
อ่าแจกฟรี
สุดยอดสุดยอดมาก
เออ
ครับ
แบ่งกันค่ะช่วงนี้
แจกข้าวกับน้ำมันน้อย
อ่า
ข้าวกับน้ำ
ข้าวกับน้ำ
อ๋อนี่นะครับผม
สุดยอดสุดยอด
เอาไปฝากยายอีกชุดหนึ่งอ่ะเนี่ย
อ่ามาแล้วนี่อ่ะ นี่มาแล้วครับมาแล้วครับ
จ้า
อ่านี่มาแจกฟรีแล้ว
มาเลยจ้าแจกฟรีจ้า
ของฟรี ของแท้ อ่า
อ่าให้เขาแจกให้เขาแจกครับ
อ๋อนี่นะครับผม
น้ำใจคนไทยยังมีอยู่นะ
อ่า โอ้ โอเคครับผม
เก๊กฮวย
เจ๊กมวย
เอ้ยไม่ใช่เฉาก๊วยเฉาก๊วย
นี่นะครับไอ้ที่ผมเห็นแวบๆผ่านมานี่ผมสนใจขวดเดียวเลยครับ
ไม่ใช่เหล้า
สีมันเหมือนเหมือนกันไง
คล้ายๆกัน
เหมือนถ้าเห็นโซดานี่เรียบร้อยเลยไม่ได้นะ
เออ
อ่า นี่ครับน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกันครับช่วงวิกฤตนะ เดี๋ยวเรามาดูมีอะไรบ้างในถุงถุงหนึ่งเนาะ
ในถุงมีอะไรบ้างครับ
มี ข้าวหมูทอด
ข้าวหมูทอดพรีเมียมเลยพรีเมียมเลยตัวนี้อร่อยนะดู
เนี่ย ยอด นะอันนี้เป็นสันคออย่างดี
อืม
นะ
อ่ามีขนมนะ
ขนม แล้วก็มี มี
โอ้มีข้าวไข่เจียวด้วย
ไข่เค็ม
ดูไข่เจียวนี่โอ้โห
ไข่เค็มไข่เค็มด้วยเออ สุดท้ายแล้วกินแล้วติดข้อไปที่นี่เขาติดข้อนี่มีน้ำรองข้ออีก
โอเค
นะสุดยอด ของแท้ครับของแท้ ของฟรีครับ
<laughs>
ฟังคุณแจกฟรีวะ
เอ้า
พอพอ
สู้เมืองฟังคุณฟังคุณแจกฟรีไหมครับฝั่งนู้น
ตัว
ฝั่งนู้นขายฝั่งนู้นขาย
ไม่มาพี่แจ็ค
ขายแต่ขายถูกขายถูกฝั่งนู้นขายถูก
โอเค
อะไรเขาขายอ่าบางอย่างบางบางบางแก้วบางดินจี้น้อยนะ
แก้ว
บักคอนแลน
บ้านบ้านเรียกคอแลน
บักคอนแลน
อ่าคอแลน
เออ
ภาษาไทยเขาเรียกอะไร
บัก
ปะแงว
บัก
บักเงียว
บักเงว
บางแก้วคอแลนเออ
บักเงียว
บักเงวบักเงวภาษาไทยเรียกมะเงว
โอเค
เออ
อ่าดู step ถือป้ายดู step ถือป้ายอ่
นี
โยสิ
า
่
โอเค ครับ เราต้องเดินไปตรงนู้นไหมไม่ได้ไม่ได้
ตรงนี้ก็ได้
พี่ต้องมีสเต็ปนะ
กูว่ามึงอย่างนี้เขาไม่กล้าเอาหรอกกูว่ากูว่าปล้นมากกว่าวะให้พี่เดียว
ยอดมาก เป็นอ่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับสังคมไทยนะฮะช่วยเหลือกันนะครับในยามวิกฤตนะครับใครพอมีพอกินก็
แบ่งปัน
แบ่งปันกันนะครับ
อ่าแบ่งปันกันไปแบ่งปันกันไป
เราเดี๋ยวมีพี่เขาพี่เขาจะมอบของให้ให้เราไปหาแจกต่อ ดีมาก
นี่ครับอ่า
ขนมครับ
อันนี้อันนี้ชื่อชื่อคุณพี่อะไรครับผม
สำหรับ
พี่เรืองรักค่ะ
เรื่องรักนะครับ
ลาลานะครับผม
อ่า
เออพี่ยังรักอยู่อยู่ที่ไหนครับอยู่แถว
อืม
อยู่ในเมืองนี่แหละค่ะ
นี้เอง อยู่ในเมืองนี่แหละเนาะพี่ทำธุรกิจอะไรเอ่ยเดี๋ยวเผื่อมี
พี่ขายของขายน้ำพริกที่
ขายของ
ขายของ
ตลาดสดเทศบาลเมือง
อ๋อ อ่ะตลาดสดนะครับผม
อ่า
ค่ะ
ชื่อ
ไปอุดหนุนได้ครับผม
อ่าชื่อร้านน้ำพริกอะไร
ร้านแม่อ้วนกำมะลา
ร้านแม่อ้วน
แม่อ้วนกำมะลา
แม่อ้วนกำมลาอยู่ตลาดสดนะครับเทศบาล
เทศบาลเมืองบุรีรัมย์
อ่าโอเคครับผมเข้าไปดูได้ครับไปอุดหนุนได้คนมีน้ำใจแบบนี้นะครับสำหรับวัน
อืม
ก่อนนี่อยู่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะเอาไปไปแจกต่อเห็นใครเดินข้างทางเราโบกรถแจกอย่างเดียวเลย
นี้ อย่าพี่ อ่าโอเค แจกต่อเลยแจกต่อเลยอ่ะ
เออ เปิดกระจกแจกเปิดกระจกแจกเลย
โอเค เอาวันนี้มีร่วมทำบุญด้วยหรือเปล่าโอเควันนี้มีร่วมทำบุญด้วยแล้วกันครับผม
ห้าร้อยบาท
อ่าร่วมทำบุญ
เออช่วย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 กัน
ช่วยกันทำบุญแล้วกัน
ใครพอมีพอกินก็แบ่งแบ่งปันกัน
คือพวกผมไม่มีเวลามาแจกแล้วก็พวกผม
ไม่ค่อยมีเวลา
ทำทำอย่างนี้ไม่เป็นหรอกครับต้องและอ่ารบกวนให้พวกพี่ด้วยแล้วกัน
ไม่มีเวลาทำ <laughs> ครับผม
รบกวนพวกพี่ด้วยแล้วกันเดี๋ยวผมจะไปทำบุญต่อด้วยแล้วกัน
ไม่ใช่ทำไม่เป็นไม่ใช่ทำไม่เป็นทำเป็นแต่ไม่มีเวลาทำ
ทำ
เออเดี๋ยวเราจะเอาไปแจกต่อขับข้างทางเราก็แจกไปเรื่อยๆ
อ่า อ่า
ครับผม
โอเค
อืม
แต่อยากกินมักแง้วดิ
เดี๋ยวค่อยมากัน
มักเงี้ยวอีกแล้วเลยเดี๋ยวค่อยวนไป
อ่ามามาช่วยพี่ทำบุญหน่อยมา
อ่านี่นะครับผม
มามาเอ
อ่า จากช่องนะครับผม
จากช่อง TBJ Official นะครับ
ครับผม
เจอกันได้
โอโอเคครับผม
อย่าลืมครับผมฝากก่อนฝากน้ำพริกร้านน้ำพริกของพี่
อ่ะ
แม่อ้วนกำมะลาจ้ะ
แม่อ้วนกำมลาอยู่ที่ตลาดสดนะครับเทศบาลบุรีรัมย์นะครับผม
อ่าอยู่ที่ตลาดสด ตลาดสดไหนตลาดสดใหญ่ๆใช่ไหมเราตลาดสดใหญ่ตลาดตลาดเช้า
ใช่ตลาดเช้าจ้ะ
ตลาดเช้า
อ่า
เย็นก็มีขายเช้าก็มีขาย
ขายจะเช้าเช้าตั้งแต่ตีสามถึงบ่ายสอง
ขายแต่เช้า
โอเคครับผม
ตีสามถึงบ่ายสองนะครับ
อ่าไปอุดหนุนกันได้ครับ
ใครที่ อ่าโอเค
เดี๋ยวสำหรับวันนี้เดี๋ยวพวกเราไปต่อภารกิจเรา
เดี๋ยวไปต่อภารกิจไปไปต่อ
ไปต่อภารกิจ
งั้นขอบคุณพี่มากๆเลยครับผมขอบคุณมากๆเลย
เดี๋ยว
ครับผม
เดี๋ยวเราปิดช่องไปจากตรงนี้เลย
ครับพี่ชอบ
เราปิดช่องเดี๋ยวก็ไปติดตาม
ชอบ
อี พี ต่อไปเดี๋ยวเอาขนมไปแจกน้องๆกัน
อ่าโอเค
โอเคครับผม
โอเคเนาะโอเคใครที่ชอบนะครับคลิปนี้ก็กดไลค์กด subscribe ด้วยกดกระดิ่งข้างบนกระดิ่งเครื่องสี่ไว้เครื่องเออกระดิ่งกระดิ่งที่อยู่เครื่องบนไหนไป
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เราไปแจกต่อด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวเราส่งเดี๋ยวเราปิดคลิปอันนี้เลยเดี๋ยวแต่เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวเราแปะเอาไว้ว่าเราแจกตรงไหนเนาะ
อ่าโอเค ไป ใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ได้เป็นการ พลาดคลิปต่อไปเดี๋ยวจะทำมาให้สนุกสนานให้ได้ชมกันนะครับโอเคไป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  หลังจาก อี พี ที่แล้วนะครับที่เราไป เห็นพี่ๆเขาแจกข้างทางนะครับน้ำใจไทยนะปลื้มมากปลื้มมากแล้วทีนี้ ก็พี่เนี่ยครับพี่ๆเขาแบ่งขนมมาให้นะครับให้เราไปแจกต่อนะ เดี๋ยวเราจะขับรถไปเรื่อย เจอใครที่เดินอยู่ข้างทางแล้วก็เดี๋ยวเราเปิดกระจกแล้วก็ยื่นให้เลยโอเคเนาะ
โอเค
แจกต่อแล้วก็สารสารน้ำใจสารบุญต่อสารน้ำใจคนไทยนะครับคนไทยใครที่มี ที่มีพอจะกินที่รวยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมีเงินมีทองพอกินพอใช้ก็ มีก็ช่วงนี้นะครับช่วงวิกฤตนะครับก็ช่วยช่วยกันแบ่งปันกันนะครับนิดๆหน่อยๆนะฮะน้ำใจไทยครับโอเคเดี๋ยวเราไปเลยเดี๋ยว เจอใครอยู่ข้างทางเราก็จอดจอดเลย
เดี๋ยวเราเติมน้ำมันเลยเราเติมน้ำมันแจกเด็กปั๊มด้วยเลยป่ะ
อ่า ไปเติมน้ำมันเท่าไหร่วะ
สองร้อยพอแล้ว
เอานะครับน้ำใจเรานะครับเราเราเราแบ่งเปอร์เซ็นต์นี้ให้กับปั๊มน้ำมันนะครับ
เด็กปั๊มเด็กปั๊มเด็กปั๊มก็โอเคนะ
มาแวะเติมน้ำมันนะครับที่ปตทปตทอะไรเขาเรียกปตทอะไรวะเนี่ยอ่าตรงหน้ามอเกษตร
มอเกษตรอ่า
มอเกษตรแต่เราเราขนมมาแจก สวัสดีครับสวัสดีครับเอาขนมมาแจกให้กิน แจกให้กิน เอาแจก ขนมครับพี่ ช่วยกันช่วยกัน แจกแจกครับผมแจกผมขับรถแจก
แจกครับผม <laughs> ครับผม
เราเรามีนี่ไหมพี่อยู่ตรงเวียนช้างนะครับก็ใครอยากกินข้าวนะก็มีแจกอยู่ตรงเวียนช้างนะ อยู่ตรงร้านอะไรนะ
อ่า
ร้าน เนื้อย่างอ่า
ตรง
อะไรวะเนื้อย่างภาษาเขมรอะ
ไออีเก่าหรือเปล่า ใช่ครับผมไอ้ตรงนั้นแหละครับ
อะไรเฮยเฮยนั่นแหละครับ
<laughs> ตรงนั้นครับมีมีมีแจกคืออยู่ครับผม
โมเฮย มา มาเดี๋ยวเราแจกไปเรื่อยเดี๋ยวเราแจกไปเรื่อย
เอา จะไปไหนเอา
เราแจกไปเรื่อยเดินมาละ
เอาเดี๋ยวไว้ขับรถไปก็เจอเนี่ยเดี๋ยวไว้เจอ
โอเคขับรถไปแล้วก็ไปแจกข้างทางต่อโอเคไป
โอเค
หนึ่งสองสามเก้าเก้า